สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 5 Home Car ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 นะครับสำหรับ EP นี้นะครับ สายบรรทุกสายขนเน้นพื้นที่ใช้สอยนะครับ เป็นคันนี้เลยนะครับ นัดแนะนำเป็นรถคันด้านหน้านี้เลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ เป็นรถ Tata Xenon รุ่น Single Cab นะครับ เครื่องยนต์ 2.2 นะครับ ดีเซลนะครับ ให้แรงม้ามาถึง 150 ม้าเลยนะครับ คันนี้รถปี 18 ใช้งานมาแล้วนะครับ 41,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ นัดบอกไว้ได้เลยนะครับ คันนี้นะครับคุ้มจริงๆ จากราคารถใหม่ป้ายแดงในวันนั้นนะครับ ออกห้างมาถึง 59,900 บาทนะครับ วันนี้นะครับเราขายเพียง 259,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ประหยัดเงินไปแล้วนะครับ จากรถใหม่ป้ายแดงถึง 250,900 บาทนะครับ คันนี้เป็นรถปี 18 รถวิ่งมา 41,000 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าออปชั่นคันนี้มีอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ ดูกันเลยนะครับ ด้านกระจังหน้านะครับ เป็นแบบโครเมียมนะครับ ระบบไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับ รุ่นนี้ออปชั่น เน้นใช้งานมากกว่านะครับ ไม่เน้นออปชั่นนะครับ ได้รถสวยไมล์น้อยนะครับ ด้านข้างนะครับก็จะมีโลโก้นะครับ 2.2 VTT นะครับ เป็นรุ่น ของเขานะครับ เครื่องยนต์ 2,200 ซีซีดีเซลนะครับ ให้แรงม้ามาถึง 150 แรงม้าเลยนะครับ คันนี้นะครับ ด้านในนะครับก็จะเป็นนะครับ กระจกไฟฟ้าเบาะผ้านะครับ พวงมาลัย power นะครับ รุ่นนี้ เกียร์ธรรมดานะครับ แบบ 5 สปีดนะครับ วิทยุนะครับ เครื่องเล่นวิทยุมีพร้อมนะครับ ระบบแอร์เป็นแอร์ปรับธรรมดานะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ รอบๆคันกันเลยนะครับ กับด้านกระบะนะครับ สีเดียวกันกับตัวรถนะครับ ด้านข้างก็จะมีสติกเกอร์เป็นรุ่นของเขานะครับ 150 นะครับ NX นะครับ HD มาพร้อมหลังคานะครับคันนี้ ไปไหนไปได้หลายคนนะครับ ไม่ว่าจะบรรทุกนะครับ สายขนต้องไม่พลาดเลยนะครับคันนี้นัดบอกไว้ได้เลยนะครับ รถปี 18 วิ่งเพียง 41,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ รอบๆคันก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูยางกันนะครับ คันนี้นะครับเป็นล้อกระทะฝาครอบนะครับ พร้อมยางมิชลินนะครับ ขนาด 215 75 R16 เลยนะครับ ยางยังใช้งานได้ดีนะครับ ซื้อคันนี้ไปนะครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ พร้อมใช้ได้เลยนะครับ กุญแจนะครับเป็นกุญแจรีโมทนะครับ มาพร้อมระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับรุ่นนี้กุญแจ 2 ชุดเลยนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับ ใช้งานมาแล้ว 41,226 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ไมล์แท้ไม่มีกอนะครับ ลูกค้าซื้อคันนี้ไปคุ้มจริงๆนะครับนัดบอกไว้เลย ต้องไม่พลาดสำหรับ EP นี้นะครับ สำหรับ EP นี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้นะครับ โทรเข้ามาเลยนะครับ ที่เบอร์ 0815151515 นะครับ เบอร์ผม 063-342-6466 นะครับ ที่นี่เราเปิดบริการทุกวันนะครับสำหรับ EP นี้ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นัดด้วยนะครับ เพื่อลูกค้าจะได้ไม่พลาดรีวิวรถเข้าใหม่และติดตามนัดได้ในช่องทาง YouTube 5 Home Car ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 สำหรับ EP นี้นัดลาไปแล้วนะครับ พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ